เดินหน้า4มาตรการเพื่อช่วยเหลือคนไทยทั่วประเทศในเดือนมีนาคม 2568 ส่วนจะมีมาตรการไหนโครงการใดกันบ้าง รายละเอียดทั้งหมดนี้ติดตามได้กับแอดมินในคลิปนี้แหละค่ะ และก่อนจะไปรับชมรับฟังนะคะแอดมินก็ขอคนละหนึ่งกำลังใจนะคะ ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยค่ะหากกดกันแล้วเรามาเริ่มฟังรายละเอียดกันเลยค่ะ คงหนีไม่พ้นนะคะสำหรับการติดตามอัปเดตข่าวสารมาตรการการช่วยเหลือจากทางภาครัฐ และในวันนี้แอดมินก็นำข้อมูลมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ทราบใน 4 มาตรการ ที่จะดำเนินการในเดือนมีนาคม 2568 นี้ค่ะ เรื่องที่ 1 ค่ะ เป็นเรื่องของการแจกเงิน 10,000 บาทนะคะสำหรับกลุ่มผู้สูงอายุค่ะสำหรับกลุ่ม 60 ปีขึ้นไปที่จะได้รับเป็นเงินสดนะคะ โอนเข้าบัญชีผ่านระบบพร้อมเพย์ที่ผูกกับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ เป็นรอบที่ 1 เก็บตกหลังจากรอบแรกนั่นเองค่ะ โดยรอบแรกจะมีการโอนไปแล้วนะคะ เมื่อวันที่ 28 มกราคม 2568 ที่ผ่านมา และจะมีการโอนซ้ำอีกครั้งที่ 1 นั่นก็คือวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2568 และจะโอนซ้ำอีกครั้งที่ 2 ในวันที่ 28 มีนาคม 2568 นั่นเองค่ะ และดังนั้นก็เป็นที่มานะคะของมาตรการทั้ง 4 นั่นก็คือมาตรการที่ 1 ก็คือการโอนซ้ำสำหรับกลุ่มผู้ที่ได้รับเงินนะคะในเฟสที่ 2 10,000 บาทโอนตรงเข้าบัญชีถอนเป็นเงินสดได้ค่ะ และมาตรการที่ 2 ค่ะ ก็คือมาตรการแจกเงิน 10,000 บาทนะคะ เป็นเงินดิจิทัลวอลเล็ตอันนี้ก็คือกลุ่มเฟส 3 นะคะสำหรับอายุ 16 ถึง 59 ปีค่ะ แต่ล่าสุดนะคะ ข้อมูลจากทางรัฐบาลนั้นก็มีว่าจะแบ่งจ่ายเป็นกลุ่มๆนะคะ และอาจจะจ่ายให้กับกลุ่มแรกก็คือกลุ่มอายุ 16 จนถึง 20 ปีก่อนนะคะ ในเดือนพฤษภาคมค่ะ แต่นะคะจะมีการอนุมัติและประกาศรายชื่อของผู้ที่ผ่านสิทธิ์ที่จะได้รับเงิน 10,000 บาทในเฟสที่ 3 เป็นในรูปแบบของเงินดิจิทัลไม่ใช่เงินสดแน่นอนค่ะและยังอยู่ในขั้นตอนนะคะของการปรับปรุงเงื่อนไขค่ะ เพื่อให้ใช้จ่ายได้ง่ายขึ้น โดยทางรัฐบาลนะคะจะมีการประชุมหารือกันอีกครั้ง ภายในปลายเดือนกุมภาพันธ์ 2568 นี้นะคะ โดยมีนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเป็นประธานค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับกลุ่มเฟส 3 ก็คือจะประกาศรายชื่อของผู้ที่มีสิทธิ์จะได้รับเงินนะคะ ภายในเดือนมีนาคม 2568 นั่นเองค่ะ มาตรการที่ 3 นะคะ ก็คือการเปิดลงทะเบียนของกลุ่มผู้ไม่มีสมาร์ทโฟนนะคะ กลุ่มผู้ไม่มีสมาร์ทโฟนนี้นะคะ จะต้องเป็นกลุ่มที่ไม่ได้อยู่ในเฟส1นะคะ ก็คือไม่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ แล้วก็ไม่ได้เป็นผู้พิการ ไม่ได้อยู่ในเฟสที่2ค่ะ ไม่ได้รับเงินโดยการลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปนะคะ และนะคะผู้ที่ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐเอาไว้ แต่ลงทะเบียนไม่สำเร็จนะคะ อันนี้ไม่มีสิทธิ์ที่จะลงทะเบียนในกลุ่มผู้ไม่มีสมาร์ทโฟนนะคะ และสำหรับการเปิดลงทะเบียนของกลุ่มผู้ไม่มีสมาร์ทโฟนนี้ ต้องไม่มีสมาร์ทโฟนจริงๆเท่านั้นนะคะ ถามว่า รัฐบาลนั้นจะตรวจสอบอย่างไรว่าประชาชนนั้นไม่มีสมาร์ทโฟนจริงๆ อันนี้ทางรัฐบาลยังไม่ได้ชี้แจงรายละเอียดนะคะ ต้องรอฟังรายละเอียดจากทางรัฐบาลอีกครั้งหนึ่งค่ะ โดยจากกำหนดการเดิมนะคะของกลุ่มผู้ไม่มีสมาร์ทโฟนนั้นก็จะเปิดให้ลงทะเบียนได้ภายในเดือนมีนาคม 2568 นี้ค่ะ มาตรการที่ 4 นะคะ ก็คือการเปิดให้ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ ก็คือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี 2568 ค่ะ โดยนะคะการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบใหม่นี้ 2568 ผู้ที่มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐเดิมที่ใช้งานอยู่เดิมปกตินะคะ ไม่ต้องลงทะเบียนนะคะ จะเปิดลงทะเบียนสำหรับผู้ที่ไม่ได้ใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐอยู่ณปัจจุบันนะคะ อาจจะเป็นประชาชนทั่วไปตั้งแต่อายุ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะคะ ที่นะคะเคยลงอาจจะเคยลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบที่ผ่านมา แต่ไม่ผ่านนะคะในรอบนี้คุณผู้ชมยังสามารถที่จะเข้ามาสมัครเพื่อลงทะเบียนได้นะคะ เนื่องจากว่าครั้งก่อนนี้รายได้ของท่านนะคะ ในปีภาษีที่นำมาคำนวณรายได้อาจจะเกินกว่า 100,000 บาท และในปีนี้รายได้ที่คำนวณอาจจะไม่เกินกว่า 100,000 บาท ส่วนเรื่องนะคะที่ดินอันนี้ต้องรอความชัดเจนจากทางรัฐบาลอีกครั้งหนึ่งค่ะว่าเกณฑ์การคัดนะคะของที่ดินผู้ถือครองที่ดินนั้นรายละเอียดปลีกย่อยจะมีอะไรกันบ้าง รอความชัดเจนจากรัฐบาลอีกครั้งหนึ่งนะคะแอดมินจะนำมารายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบ และทั้งหมดนี้ก็เป็นมาตรการข่าวสารนะคะ ที่แอดมินนำมาฝากคุณผู้ชมมีทั้งหมด 4 มาตรการสรุปกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ 4 มาตรการที่จะเกิดขึ้นในเดือนมีนาคม เดินหน้าต่อแน่นอนสำหรับ 4 มาตรการนี้นะคะ ก็คือ 1. กลุ่มเฟส 2 ที่จะจ่ายซ้ำในวันที่ 28 มีนาคมและในกลุ่มเฟส 3 ที่จะประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินดิจิทัลวอลเล็ตใช้ในรูปแบบวอลเล็ตไม่ใช่เงินสดค่ะ และกลุ่มที่ 3 ก็คือกลุ่มผู้ไม่มีสมาร์ทโฟนนะคะ จะเปิดให้ลงทะเบียนภายในเดือนมีนาคม 2568 นี้ และกลุ่มสุดท้ายกลุ่มที่ 4 ก็คือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐค่ะ ที่จะเปิดให้ลงทะเบียนภายในเดือนมีนาคม 2568 นี้เช่นกันนะคะ หากมีความชัดเจนของวันและเวลาในการลงทะเบียนสำหรับกลุ่มผู้ไม่มีสมาร์ทโฟน แล้วก็บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบใหม่ แอดมินจะนำมารายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบกันในทันทีค่ะสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ